เอาละคุณผู้ชมเราไปที่บรรยากาศงานเปิดตัวละครสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เพื่อเป็นการร่วมฉลองครบรอบ 52 ปีของทางช่อง 3 กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้กับละครเรื่องชุดละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับ ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลย เรียกว่ามีทั้งป้ายไฟซุ้มเงินสดจากแฟนคลับที่จัดมาให้กำลังใจนักแสดงกันแน่นลานริเวอร์พาร์คที่ไอคอนสยามเลยทีเดียวนะฮะ งานนี้เขาใช้ชื่อว่า ดวงใจเทวพรหม Debut Night นะฮะเปิดตัว
โอ้โห
10 นักแสดงนำจากละคร 5 เรื่องในละครชุดดวงใจเทวพรหมนั่นเองซึ่งเป็นภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
เมื่อกี้มีของที่แฟนคลับเอามาให้ใช่ไหม
ดู
กราฟอีกแล้วแฟนคลับกราฟนี่คือทุกเทศกาลเขาต้องมีขวัญกำลังใจให้กับเมนของเขา
เธอเป็นแบบดอกไม้เงินเก๋มาก
วันนี้เปิดตัวซีรีส์โอ้โหม่านประเพณีม่านนี้ชอบมาก
มาประเพณี
เปิดม่านนี้ม่านแบงค์ทองอย่างนี้นะงานม่านสีแดงขนาดนี้นะฮะชอบมากๆม่านเงินม่านทอง
ม่านเงินม่านเงิน นะฮะกับคนอื่นก็มีเก้านพเก้าก็มีโอ้หลายคนเลยมีนะฮะต้องบอกว่าดวงใจเทวพรหมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าจะเป็นภาคต่อจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่เคยประสบความสำเร็จจนทำให้5คุณชายแห่งวังจุฑาเทพทั้งธาราธรปวรรุตพุฒิภัทรรัชชานนท์รณพีเนี่ยแล้วก็เหล่าสะใภ้ทั้ง5โด่งดังจนกลายเป็นที่รู้จักของประเทศไทยไปเลยเมื่อ9ปีที่แล้วนะครับ
อันนี้ของเก้า
ซึ่งต้องบอกเลยว่าละครปังตั้งแต่วันเปิดตัวเลยนะสำหรับภาคก่อนนะ แล้วก็ของดวงใจเทวพรหมเองก็ปังไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าทำให้มีติดแฮชแท็กดวงใจเทวพรหม Debut Night Debut Night
Debut Night เนี่ยแหละฮะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คนก็เก็บภาพบรรยากาศก็แชร์กันเยอะมากนะฮะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยนะครับเมื่อวานนี้3คุณชายจากวังจุฑาเทพก็มีเกรซเจมส์จีแล้วก็บอมนะครับเขามาร่วมกันส่งไม้ต่อให้กับรุ่นลูกด้วย
ผมเมื่อวานมาอย่างยิ่งใหญ่เลยมาขับร่ถมาเลยนะฮะ
ยิ่งใหญ ดู
อันนี้สามคุณชายนะฮะจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยแหละฮะ
สามคุณชาย จะแซวได้ไหมสามคุณชายรุ่นพ่อไม่ได้ <laughs> อ่ะดูลงมาโอ้โห
อย่างหล่ออย่างเท่นะฮะเอาจริงๆเดิมทีเนี่ยเขาจะต้องมากันทั้งหมด
เอาซิเอาซิ ห้า
5คุณชายเลยนะฮะคือมา
ต้องครบเซต
เขามาซ้อมกันเรียบร้อยแล้วแหละเพื่อจะมาในงานนี้ทั้ง5คุณชายนะฮะแต่ก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบไปก็พี่โป๊ปติดโควิดใช่ไหมฮะขณะที่เจมมาเองเมื่อวานนี้นะฮะเจ้าตัวก็ได้มาซ้อม
มาถึงงาน
blocking มาซ้อมอะไรแล้วนะฮะก่อนที่จะมาทราบข่าวว่าอุ๊ยเป็นสุ่มเสี่ยงเป็นกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงสูง
ก็เลย
ต้องกลับบ้านก่อนทันที
กลับทันทีนะฮะก็เลยเหลือ3คุณชายนะฮะเกรซบอมแล้วก็เจมส์จิเนี่ยแหละฮะมาส่งไม้ต่อนะครับ
เอาจริง การเวลาไม่ทำอะไรคุณชายไม่ได้เลยอ่ะนี่ขนาดรุ่นลูกมาแล้วหล่อกันทุกคนเลยอ่ะ
หล่อเนาะ
เกรซเจมส์บอม
ดูดิ ถือว่ารุ่นคุณชายตอนรุ่นชายคุณชายก็ยังหล่ออยู่นะฮะหล่อเป็นอมตะนะคุณชายพวกเนี้ย
ใช่
ยิ่งใส่ทักซิโด้นะมันเลยดูหล่อมากนะฮะ
มัน ขลังขลังด้วยความหล่อละมุนเนี่ยโดยเรื่องราวของละครชุดดวงใจเทวพรหมเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเป็นเรื่องราวสัญญาใจระหว่าง5คุณชายแห่งวังจุฑาเทพกับสาวๆตระกูลเทวพรหมนะและสาวๆตระกูลเทวพรหมถ่ายทอดผ่านละคร5เรื่องจาก5นักแสดง5คู่
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้เปิดตัวกันด้วยนะฮะสำหรับนักแสดงในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมสำหรับทั้ง5คู่นี่แหละฮะต้องบอกว่าผู้หญิงเขาก็เปิดตัวมาก่อนเลยแบบน่ารักน่ารักนะฮะก็เป็นการร้องเพลงมาโชว์พร้อมกับคุณทอมอิสราเนี่ยแหละฮะก็มีอย่างที่เห็นคือน้องจีน่านะฮะ
ยีนาซาลาสนะครับ
มีน้อง ญดานะฮะน้องญดานี่
ยาดา
มีน้อง
อุ้มอิสยานะครับ
มีมิ้นท์รัลว
แล้วก็มีพีพีปุณปรีดานะปุณปรีดีนะฮะ
ีนะฮะ
มากันครบ
ต้องบอกว่าเปิดตัว5นางเอกกันก่อน
นางเอกก็เซอร์ไพรส์แล้วนะ
ใช่อุ้มก็น่ารักนะฮะนี่ทุกคนก็มา
นะฮะแต่พอเปิดตัว
ร่วมโชว์กับทอมอิสรานะฮะนี่น้องมิ้นท์รัลวีนะฮะ กับอีกคนนึงปีดีน้องพีพี
พีพี
นี่พีพีก็น่ารักนะฮะขณะที่คุณชายทั้ง5คนนะฮะไม่ใช่คุณชายขอโทษฮะ
หม่อมหลวง
จะเรียกว่าคุณชายได้ไหมถ้าสมมติ
ก็ ติดปากไม่เป็นไรหรอกเข้าใจกันได้
มันติดปากใช่ไหม อาจจะเรียกว่าพระเอกทั้ง5คนเนี่ยแหละฮะก็คือเป็นหม่อมหลวงนะฮะเป็นลูกของคุณชายนะฮะก็เปิดตัวมาทางเรือยอชต์ล่องมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะก่อนที่จะมาเทียบท่าที่ไอคอนสยามแล้วก็ เดินเข้าร่วมงานบนเวทีนะฮะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยเธอ
ไล่เป็นเรื่องๆเลยดีไหม
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มาก
ไม่ธรรมดา
แล้วหล่อมากทั้ง5คนพอใส่ทักซิโด้พออยู่รวมกันแล้วคือหล่อมากจริงๆนะฮะอ่ะไล่ไปเรื่องๆกันเลยใครอยากรู้กันบ้างว่าเรื่องไหนเป็นของใครคู่กับใครเป็นผู้จัดคนไหนนะฮะ
เริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับลออจันทร์นะฮะผลงานของค่าย Act Art Generation นะครับนำแสดงโดยกลัฟ คณาวุฒิรับบทเป็นหม่อมหลวงภูธเนศจุฑาเทพลูกชายของคุณชัยรัชชานนท์นั่นเองนะฮะแล้วก็ของสร้อยฟ้าด้วยนะครับก็คือคู่ของบอมแต้วในเรื่องก่อนหน้านี้นะฮะส่วนนางเอกก็คือจีน่ายีนาซาลาสนะครับรับบทเป็นลออจันทร์
คุณภูนะฮะ
เรื่องที่สองแปะ
ขวัญฤทัยนะฮะเป็นผลงานของค่าย No Problem นะฮะนำแสดงโดย พระนางรุ่นใหม่แกะกล่องของช่อง3เลยนะฮะสำหรับน้องไมกี้ไมค์ปณิธานนะฮะ รับบทเป็นพันตรีหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพนะฮะก็คือจะเป็นลูกของคุณชายพุฒิภัทรกับกองแก้วก็คือเจมจิเบลล่าเนี่ยแหละฮะซึ่งเรื่องนี้ไมกี้ไมค์นะฮะก็คือหม่อมหลวงฉัตรเกล้าเนี่ยแหละจะประกบคู่กับนางเอกสาวญดานรินยานะฮะซึ่งรับบทขวัญฤทัยนะฮะจากเรื่องขวัญฤทัยเนี่ยแหละฮะ
นะฮะ
เรื่องที่3นะฮะใจพิสุทธิ์นะฮะผลงานของค่ายเมตตามหานิยมนะฮะเรื่องนี้ก็ได้พระเอกใหม่นะฮะน้องเทสไมลอนนะฮะ จะรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพนะฮะซึ่งก็เป็นลูกชายของรณพีกับเพียงขวัญนะฮะก็คือเจมมากับมิ้นท์ชาริดาเนี่ยแหละฮะ ประกบคู่กับนางเอกสาวอุ้มอิสยานะฮะซึ่งอุ้มก็จะรับบทเป็นใจพิสุทธิ์นะครับ
เรื่องที่4คือชื่อเรื่องว่าดุจอัปสรนะครับเป็นของค่าย Maker Y นะครับนำแสดงโดยกองทัพพีคนะครับก็คือรับบทเป็น พันตรีหม่อมหลวง อิสระอาศิระนะฮะจุฑาเทพนะฮะก็คือในเรื่องเนี่ยจะเป็นลูกชายของธาราธรกับระวีรำไพนั่นเองนะครับคือเกรซกับพรีมที่เล่นไว้นะครับเรื่องนี้มาประกบคู่กับน้องมิ้นท์รันรวีนะครับซึ่งมิ้นเนี่ยรับบทเป็นดุจอัปสรนะครับและเรื่องสุดท้ายคือผ่อนชีวันผลงานของ
อสิระ
Good Feeling นะครับก็นำแสดงโดยน้องใหม่มากความสามารถเก้านพเก้านั่นเองนะครับกับบทของหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพก็คือเป็นลูกชายของคุณชายประวรรุตกับวรรณรสานะครับคือโป๊ปมิวนี่แหละนะฮะจากเรื่องเก่าก็มาจับคู่กับน้องพีพีนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง
ซึ่งพีพีรับบทเป็นชีวันนะฮะต้องบอกว่าทั้ง5เรื่องซึ่งน้องๆเปิดตัวมาก็สร้างกระแสฮือฮามากโดยเฉพาะ5คุณชายคือทุกคนโอ้โห
ว้าวหมดอะ
คือว้าวหล่อมากๆนะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์และไปทำความรู้จักกับทั้ง5คู่จากซีรีส์ดวงใจเทวพรหมกันฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่ายีนาซาลาสค่ะ รับบทเป็นลออจันทร์ค่ะ ในเรื่องลออจันทร์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ครับ รับบทเป็นหม่อมหลวงภูธเนศจุฑาเทพนะครับ จากลออจันทร์เหมือนกันครับ
อย่างตัวลออจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นสาวปารีเซียง ก็คือ
อ่า
คุณพ่อเป็นคนไทยนะคะ คุณแม่เป็นคนแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยต้องมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาหาสิ่งบางสิ่งที่มันสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปพัวพันกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
ทุกคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ
อืม
สมการรอคอยค่ะ
ถูกต้องครับ เล่นละครคู่กัน
อ๋อ
ครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ผมได้เล่นกับนางเอกที่เด็กกว่าแล้ว
ค่ะ
เย้ดีใจมาก ใช่ครับผมได้แบบมี feel แบบเป็นพี่ชายอะไรอย่างงี้บ้างแล้วครับผมดีใจมากๆแล้วน้องก็น่ารักมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ญดานรินยานะคะ มาจากเรื่องขวัญฤทัยค่ะ
ผมไมค์กี้ไมค์นะครับผมมาจากเรื่องขวัญฤทัยเหมือนกันครับ พี่รับบทเป็นอะไรนะฮะ
รับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะ
ส่วนผมก็รับบทเป็นพันตรีหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพนั่นเองนะครับ
เรื่องราวของขวัญฤทัยเนี่ยก็คือสนุกสนานมาก เพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความเป็นผู้หญิงซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความห้าวแมนๆของตัว character ขวัญฤทัยแล้วก็บังเอิญไปเจอกับคุณหมอหน้าหวาน ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ทำให้ตัวขวัญเองก็เข้าใจผิดว่า เอ๊ะเขาจะใช่ผู้ชายหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาชุลมุนวุ่นวายค่ะ คือขวัญฤทัยอะค่ะ เหมือนกับว่าอยู่กับคุณแม่ที่คุณแม่เขาจะมีปมเรื่องผู้ชาย แล้วเขาก็จะไม่ชอบให้เราแต่งตัวเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวเป็นแบบผู้ชายแมนๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลึกๆ เรามีความเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ มากเลยค่ะ จะมีความอ่อนแอในตัวเอง แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ตัวฉัตรเนี่ยได้เห็นบางมุมของตัวขวัญฤทัยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูแบบแข็งกระด้างแบบภายนอก จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความอ่อนไหวอ่อนแอในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราสองคนได้เหมือนปรับความเข้าใจกันได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความรัก
เป็นเรื่องแบบว่า เหมือนประมาณ character ของคุณพ่อมาเลยครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยนะฮะเจอคุณพ่อก็ขอฝากถึงคุณพ่อนะครับผมว่าให้กำลังใจลูกคนนี้ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่า cast ของเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวละครในนิยายมากๆเลย ทั้งตัวญดาเองที่มีความห้าวอยู่แล้วในตัวเองนะคะ ตัวจริงก็เป็นด้วย แล้วก็น้องไม้เองเนี่ยก็มีความแบบหน้าหวานๆเหมือนคุณหมอหน้าหวานแบบในนิยายเลยค่ะ ยังไงใครที่เป็นแฟนติดตามในนิยายนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดในละครเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเทศไมลอนนะครับผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกรณจักรจุฑาเทพครับในเรื่องของใจพิสุทธิ์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ อุ้มอิสยาค่ะ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์ในเรื่องใจพิสุทธิ์ค่ะ ในเรื่องของเราจะเป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเกิดในโรงเรียนเนอะก็จะมีคืออุ้มอะรับบทเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เหมือนตัวรณจักรเขาจะมีน้อง แล้วก็พาน้องมาเข้าโรงเรียน จะเป็นเรื่องของแบบมีความเป็นครอบครัวความเป็นแบบ ความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ไป จริงๆคู่เราเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนอะแล้วก็ตัวรณจักรจะแกล้งตัวใจพิสุทธิ์มาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเขาก็จะแบบฝังใจโตขึ้นมาแล้วก็แบบเนี่ยผู้ชายคนนี้เคยแกล้งนะ ตอนแรก ๆ ก็จะมีความแบบไม่ถูกกันนิดหน่อยใช่ค่ะ
ผมก็เห็นว่าพี่เจมส์มาเนี่ยรณพีนะครับเขาก็มีบุคลิกคล้ายกับรณจักรในแง่ของการว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆครับ ซึ่งรณจักรก็มีด้วยครับผม
สวัสดีครับผมกองทัพพีครับรับบทเป็นอาศิระจุฑาเทพจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์รันวีเอกุลวราวัฒน์นะคะ รับบทเป็นดุจอัปสรตอนดุจอัปสรค่ะ
เป็น จะเป็นแนว romantic comedy แล้วก็ดราม่าหน่อยครับผมก็จะเป็นความรักของเราทั้งคู่ที่มันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าก็มีอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่ทำให้ เป็นบทพิสูจน์ของความรักของพวกเราทั้งคู่ครับผม จะเน้นเป็นแบบไหน
ส่วนใหญ่ก็จะทางดราม่าเรื่องปมของคุณแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ครับผมคุณแม่ของฝั่งดุจอัปสรจะเป็นการเจอกันของเราตอนแรกแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีก็คือเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งกับการที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนโชคชะตาทำให้เราได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเป็นคนนิ่งๆครับเป็นคนยิ้มไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าพอเจอนางเอกก็คือยิ้มไม่หยุดครับผม
character ของดุจอัปสรก็จะเป็นคนที่รักคุณแม่มากๆ แล้วก็จะมีปมเรื่องคุณแม่ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าคือเขาก็จะแคร์คุณแม่มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ9นพ9ครับจาก เล่นเป็นสลุตครับจากพรชีวันครับ
ค่ะพีพีปุณปรีดีค่ะ รับบทเป็นชีวันนะคะ จากละครเรื่องพรชีวันค่ะ
ในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มนักการทูตครับที่ได้ไปอยู่ในต่างแดนจริงๆเราถูกย้ายสถานที่บ่อยตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็คุกคีกับบรรดาอยู่การย้ายต่างถิ่นไปบ่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งที่เราไปอยู่สวิตนึงเนี่ยเพราะว่าเราต้องตามเขาไปเพราะว่าเขาเนี่ยไปเป็นนักเรียนทุนอยู่ที่นู่นเราก็ไปแล้วเราก็ได้หวนนึกถึงวันเก่าๆขึ้นมามันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของเรื่องนี้ขึ้นมาฮะ
ส่วน character ของชีวันนะคะ ก็จะเป็นเด็กแสบโซนเป็นนักวางแผนค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำด้วย แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าก็อยากจะให้ลองไปติดตามกันนะคะ
ครับ
เพราะอยากบอกเลยว่าเรื่องของเราเนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกันอยู่เนาะละครเรื่องของเรานะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือบอกเลยว่าภาพสวยแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายที่ไทยอย่างเดียว เรามีถ่ายที่สวิตด้วย แล้วก็ความหนาวชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างความน่ารักความละมุนบรรยากาศต่างๆ
ครับ
ที่สวิตเนี่ยจะสร้างความน่ารักให้เราสองคนเนาะอ๋อ ใช
เพราะว่าพี่คิมเนี่ยบอกว่าเลือกช่วงที่ฤดูเนี่ยที่สภาพอากาศหรือว่าต้นไม้อะไรเนี่ยสวยมากที่สุดเลยครับ
่ค่ะ อืม
เป็นยังไงล่ะ จุกๆกันไป ได้รู้แล้วว่าแต่ละคนเล่นเป็นยังไงกันบ้างใช่ไหมแต่ละเรื่อง
จัดเต็มมากๆนะฮะ แต่ละเรื่องเรื่องราวเรื่องย่อคร่าวๆประมาณไหนนะทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำกันเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะฮะขณะที่3คุณชายใช่ไหมฮะเกรซเจมส์จิแล้วก็บอมจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนี่แหละ เมื่อวานมาร่วมงานก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะเขาบอกว่าดีใจที่ได้มาร่วมส่งไม้ต่อให้กับรุ่นลูกนะฮะและเป็นการรวมตัวกันในครั้งนี้ก็ทำให้หวนคิดถึงภาพบรรยากาศความทรงจำเก่าๆเมื่อ9ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่และถือว่ายังเป็นการแจ้งเกิดในครั้งนั้นนะครับให้กับทั้งเจมส์จีแล้วก็บอมรวมไปถึงเจมมาด้วยซึ่งทั้งเจมส์จีกับบอมเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่มีวันลืมเลยนะครับ9ปีที่แล้วและหวังว่าดวงใจเทวพรหมเนี่ยจะช่วยสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เคยประทับใจจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพมาแล้วพร้อมได้เล่าโมเมนต์ประทับใจที่จำไม่ลืมให้ฟังกันด้วยนะเมื่อวานนี้ไปฟังพวกเขากันหน่อยฮะ
ก็อยากแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ครั้งนี้ครับ ก็ดีใจครับผมและทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆด้วย
โอ้ยย้อนกลับไปตอน 9 ปีที่แล้วคือ เป็นบรรยากาศครั้งแรกของผมแล้วก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกแล้วผมได้เรียนรู้อะไรแบบหลายๆอย่างแบบเยอะมากๆแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ซีรีส์ดวงใจเทวพรหมจะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งต่อจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ
ก็เมื่อ 9 ปีก่อนเราเปิดตัวกันที่วังจุฑาเทพ
ใช่
จริงๆเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า 9 ปีก่อนเนี่ยที่นี่ยังไม่ถูกสร้างเลย
เออจริง
ก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะ
ครับ
เราก็เห็นน้องๆทุกคนแบบว่าเปล่งปลั่งมากเลย อยากดูฮะตื่นเต้นครับ
ครับผม
ครับผม
จริงๆก็แบบ คิดถึงทุกคนเลยคือจริงๆรู้สึกเสียดาย
ใช่
ที่ไม่ได้ยืนด้วยกัน5คนผมเชื่อว่า ทั้งพี่โป๊ปแล้วก็เจมมาน่าจะรู้สึกแบบ แอบน้อยนิดนึงอ่ะคือเราก็ส่งกำลังใจ เพราะว่าอยากให้ ครบ5คนเพราะตอนซ้อมหรืออะไรอ่ะมันก็ทำให้เราได้ รู้สึกถึงเหมือนแบบ
บรรยากาศพลังงาน
ช่วงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้พี่โป๊ปกับเจมมาครับ เล่า moment ความทรงจำเมื่อประมาณแบบ9ปีที่ผ่านมาที่จำไม่ลืมอ่ะเอาเรื่องดีๆนะ
ไม่ต้องย้ำ
ส่วนใหญ่เมื่อ9 ปีที่แล้วแบบ10 ปีที่แล้วเป็นเรื่องไม่ค่อยดีซะเยอะครับ แบบ
ไม่ต้องหันมาทางพี่หมายถึงการทำงานในกองมีแต่เรื่องดีอยู่แล้ว
จำบทไม่ได้บ้างมือสั่นบ้างตื่นเต้นคือมันเป็นครั้งแรกมันเลยตื่นเต้นทั้งหมดเลยแต่ว่าความประทับใจที่ผมจำได้คือพี่ๆทั้ง4คนอีกที่เหลือนะครับคือให้กำลังใจหมดเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
คือไม่มีใครดุใครด่าใครว่าเลย
ไม่มีใครแกล้งกัน
ใช่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรใจเย็นเจมเดี๋ยวก็ได้อันนี้เป็นความประทับใจเรียกว่ามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ของแบบพี่ๆน้องๆเป็นครอบครัวครับที่ถูกสร้างกันขึ้นมาก็เลยรู้สึกแบบดีใจอบอุ่นอบอุ่น
ครับ พี่เกตก็ จริงๆผมก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วเพราะว่ามีหลายๆโมเมนต์ในตอนนั้น มันจะเป็นภาพจำของผมไปตลอดเลยตอนที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็หลายๆอย่างที่เจอได้พบปะกับพี่ๆนักข่าวน้องๆพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แบบมางานเราในตอนนั้นมันเป็นภาพจำของผมนะและเรื่องประทับใจเกิดขึ้นเยอะมากในสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
จำได้ไหมจำได้อยู่ครับ
จำได้ไหมจำบทได้ไหมตอนที่เราถ่ายด้วยกันจำไม่ได้
กระท่อนกระแท่นอยู่ฮะ ก็จริงๆอย่างผมเจมส์จีเจมมาก็จะเหมือนกันคือแบบว่าอะไรพี่
โทษ โอเค
คือเริ่มต้นเป็นเรื่องแรกเหมือนกันก็เกรงกันไปหมดจริงๆพี่เกก็ช่วยเยอะนะในการให้กำลังใจหรือบอกน้องใจเย็นๆนะต่อบท
ใช่เพราะพี่ก็ต้องการกำลังใจจากน้องเหมือนกัน
ใช่ครับก็บรรยากาศดีมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะให้เรื่องนี้แบบดังเปรี้ยงๆดังกว่าเรื่องเราไปด้วยก็ดี
ดีครับ
ครับผม
เนะฮะก็ภายในงานเมื่อวานนี้ก็มีการปิดท้ายด้วยการร่วมฉลองวาระครบรอบ 52 ปีของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 กันด้วยนะครับพร้อมกับเค้กก้อนโตและพลุที่จุดขึ้นอย่างอลังการเลยทีเดียวนะครับเพื่อเป็นการส่งพลังอันยิ่งใหญ่และสิ่งดีๆในปีต่อๆไปให้กับแฟนๆของช่อง 3 ทุกๆท่านนะครับ พร้อมกับฝากให้รอติดตามชมความยิ่งใหญ่ของละครชุดดวงใจเทวพรหมกันด้วยนะฮะ ห้ามพลาดเลยนะครับดูช่อง 3 กดดูทีวีกดช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3พลัส
อ่าฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ถือโอกาสฉลองครบรอบ 52 ปีไปเลยนะครับเพราะว่าวันเกิดของช่อง 3 ก็คือวันที่ 26 ก็คือวันเสาร์นี้นะฮะ 26 มีนาคมนะฮะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ 52 ปีของช่อง 3 นะฮะ
ใช่แต่ว่าปีนี้ทางช่องเราไม่ได้จัดงานรับ
ใช่
จะได้ร่วมแสดงความยินดีจากหน่วยงานข้างนอกแต่อย่างใดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะ
ใช่ฮะอ่ะทักทายกันเข้ามาเยอะนะฮะคนพูดถึงกันเยอะนะฮะคนก็ชอบกันเขาบอกเนี่ยเหมาะสมกันแต่ละเรื่องก็เชียร์กันนะฮะแต่อยากจะบอกว่าเชียร์ทุกเรื่องเชียร์ทั้งซีรีส์เลยนะฮะก็ติดตามกันทั้ง5เรื่องกันเลยนะฮะเชื่อว่าสนุกสนานเข้มข้นกันอย่างแน่นอนนะฮะภาคเก่าเป็นยังไงภาคใหม่ก็จะต้องเป็นแบบนั้นหรือต้องดีกว่านั้นนะฮะก็ผลงานก็การันตีกับ5ผู้จัดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยแหละครับ